สะพานพระราม10ที่เห็นอยู่นี้คือสะพานพระราม10มีความยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับ มีประชาชนจากทั่วสารทิศ ไปชมความงามของสะพานกัน นี่ฮะดูประชาชนเขาไปเที่ยวมีความสุขกันนะครับ อันนี้เป็นความ สุขความปิติของประชาชนที่ได้ไปเที่ยวไปเยือนไปเที่ยวชมนะครับ สร้างได้ยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับ สวยงามมากนะครับ อันนี้ก็ นี่นะครับ โอ้โห สวยมากเลยนะครับ ดูแล้วก็ไม่เบื่อตาเลยนะครับนี่ โอ้โห สวยงามอลังการมากยิ่งใหญ่มาก ออกแบบได้สวยงามแล้วก็ โครงสร้างแข็งแรงมากเลยครับ โอ้โห อันนี้ก็คือ ความยิ่งใหญ่ของสะพานนะครับ อยู่คู่กับสะพานพระราม9นะครับนี่ ที่เห็นอยู่นี่ครับ สวยงามมากนะครับ สวยวิจิตรการตา